โอเคนะคะเดียนพิกกี้เนี่ยจะมาซ่อนแอบกับเหล่าเดียนทั้งหลายนะคะ ซึ่งก็อย่าสนใจไอเดียคนนั้นเลยนะคะเดียนคนนั้นเป็นหุ่นยนต์นะคะ อย่าเพิ่งพิมพ์ดิ อย่าเพิ่งพิมพ์ดิ โอเคนะคะ ในวันนี้เดียนจะมา เล่นเกมที่มีชื่อว่าLivetopia กันนะคะ ในวันนี้เดียนจะมาซ่อนแอบนะคะ ขอแล้วทำไมคะ สวัสดีค่ะ หันตุ่มมาหน่อยสิ จะไปไหนนะคะเดี๋ยวขอทำร้างกายหน่อยแซะโอเค พร้อมยัง พร้อมจะพิมพ์หมายเลข1ยัง 3 2 1 1 หรือ 2พิมพ์เลย เอาละ 3 2 1พิมพ์ เราออก เราไปแอบแล้วนะ
เออแล้วก็ออก
ไม่นายไม่ออกนายเธอเป็นหมายเลข1เราเป็นหมายเลข2คนเดียว ไปละ แอบได้สองหลังนะแอบได้แค่สองหลังนะบ้านเรากับบ้านเขา แอบแล้วไม่อยู่ละ เดียนไม่อยู่แล้วค่ะ วันนี้เดียนจะมา เอาล่ะพร้อมยัง ให้เวลาอีก ให้พิมพ์อันนี้คือครั้งสุดท้ายแล้วนะให้พิมพ์ครั้งสุดท้ายแล้วนะไม่งั้นเราจะตัดสินด้วยนะ ไม่เราจะพิมพ์เพราะว่าเราจะได้รู้ไงว่าใครจะได้เป็นฆาตกรคนไหนคนสุดท้ายคนไหน
นายดูจากในแชทนะ
โอเคพร้อมยัง เดี๋ยวเราจะพิมพ์ให้นะ ว่าโก้ตอนไหนนายก็พิมพ์เลยเขียนไว้เลยว่าตัวเองจะเอา1หรือ2 3 2 1 2 1โอเคD S R S D S D S D F ไปซ่อนได้เลย โอเคเริ่มหาได้ เดียนคะรอบนี้มันมี2บ้านนะคะบ้านก็มีแต่ผู้หญิงทั้งนั้นเลยค่ะทั้งคู่เลย รออยู่นะคะ เฮ้ยเจอละเจอเขาแล้วเขากำลังเดินมา เขาไม่ขึ้นลิฟต์ว่ะทุกคน เห็นแล้วเขาไม่ขึ้นลิฟต์ ไม่เขายังไม่มาฉันนี้แต่ไม่รู้เเข้ามายังนะ เฮ้ยแอบเนียนแน่ที่นี้ เราแอบเนียนแน่ตรงนี้บอกเลยตรงๆอะนะไม่ได้โม้ เฮ้ยเราเห็นซาเวนแล้วเราเห็นซาเวนแล้วเห็นซาเวนแล้วแอบอยู่เหรอเดซาเวน ไม่ผมดูผ่านกล้องครับซาเวนคุง มันอยู่ชั้น2มั้งเพราะมันอยู่ชั้น-2ไหมเพราะมันอยู่ที่ห้องนอนอะ
อยู่ชั้น-1
อ๋อ-1ลบอยู่-1อยู่-1มันเข้าไปห้องนั้นนานแล้วนะออกมาซะดีๆก่อนที่โดนเดียเซ็กโจ
โอ้เจ้าหุ่นยนต์ โอ้ เจอแล้วหุ่นยนต์
ไม่นะหุ่นยนต์โดนเซ็ตจอแล้วเหลือเวลาอีก เหลือเวลาอีก1 นาทีนะ ได้เอาดีเอาดีเอาดี มาจัดการผมเลยจัดการผมเลยจัดการเลยจัดการเลยเออจัดการเลย ผมจะเป็นเพื่อนคุณนะครับ <coughs> คุณรอดไหมคุณรอดไหมพอตเตอร์ <coughs> แล้วคุณได้เป็นต่อไหม คุณได้เป็นต่อไหม คุณได้เป็นลูกน้องต่อจากมันไหม ถ้างั้นก็โอเคถ้างั้นก็เดี๋ยว แอบตามปกติแอบตามปกติเลย
อ้าวยังไม่มีใครหาเราเจอ
เธออยู่คนละบ้านหรือเปล่า เราออกมาเดินเล่น <coughs> เดี๋ยวเราดูดีกว่า ไอ้ตัวนั้นมันหายไปนานแล้วนะไอ้ตัวซาเวนเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยไม่เจอเลยเนี่ย
เอ้ยมีคนไม่เปิดบ้านอ่ะ
เราเปิดบ้านแล้วนะ
อ่ะได้ละ
เฮ้ยนะนับด้วยเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปช่วยกันหาไปเราไปลุมสกรรมตูดของไอ้ตัวนั้นกันดีกว่าไป พอตเตอร์ไปลุมสกรรมตูดมันเลยตูดเราไปลุมสกรรมตูดน้องนายกันเลยไป Let's go ทำการปิดร้านเดี๋ยวเราปิดบ้านเฮ้ยพอตเตอร์ มานี่มาในลิฟต์ เออเนี่ยมาเดี๋ยวเราไปลุมสกรรมตูด บ้านถูกล็อก มาออกมาแล้ว
เออกูอยู่บ้าน
บ้านถูกล็อก ไม่สามารถแอบวิ่งแล้วก็เข้ามาบ้านเราได้เลยค่ะนะตอนนี้
รู้แล้วรีบเข้ามาหาบ้านเรา มันหาง่ายมาก
Dance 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 โอเคพวกเราทำภารกิจกันก่อนดีกว่าพวกตามเรามาตามเรามานายในตามเรามาเนี่ยเราเจอซาเวนแล้วเนี่ยเห็นไหมซาเวน ตูดมาสิซาเวนเอ๊ะจะไปไหนน้องซาเวน
จ้างให้ก็จับไม่ได้หรอก
จ้างให้ก็เซ็ตหยอได้
จ้างให้ก็จับไม่ได้หรอกจ้า
จ้างให้ก็เซ็ตหยอได้นะ
ไม่ให้ ไม่ให้อยู่ที่บ้าน ไม่ให้อยู่ที่บ้านฉัน
หมีของนายนะจะเป็นของฉันในเร็วๆนี้ยังไงล่ะ ได้ละ เราทำภารกิจ puzzle ได้แล้วพวก
เราเป็นคนหา
ไม่พอตเตอร์น่ะพอตเตอร์เป็นต่อจากซาเวนจากนั้นพอตเตอร์เป็นกับเรา
ไม่เป็นไร
<laughs> มานายมานี่ดีกว่า
ป๊าออกไปข้างนอก ไม่บอกว่าแม่กลับวันนะเฮ้ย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 ออกไปนอกบ้านก่อน
อะไรเราอยู่ในบ้านเราเองพูดจริงนะเนี่ย
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะ
ไม่ได้ขี้โม้ พูดจริงนะเนี่ยเรากำลังเล่นออบบี้เธออยู่ ไม่มีอะไรงั้นเข้ามามาบ้านเรามาบ้านเรา
จ้างให้ก็หาฉันไม่เจอหรอกจะเปิดบ้านด้วย
ฉันปวดฉันล็อกบ้านไว้อยู่
จะเปิดบ้านไว้อยู่ หาฉันไม่เจอดิ
ยัง เริ่มก็บ้าแล้ว
ซ่อนแล้ว ไม่ให้อยู่ที่บ้านฉัน
ไม่ให้อยู่ที่บ้านฉัน อาเจ้า
ไม่ให้อยู่ที่บ้านฉัน
อยู่ที่บ้านฉัน
บนหลัง บน ชั้นสุด
ไม่ให้ว่าฉันอยู่ชั้นลบอะไรเอ่ย อะไรอะเล้ง29เป็นเล้งเหรอจะเป็นเล้งเร็วๆนี้แน่นอนไอ้น้องชาย ไอเฮลนม ไม่เจอไม่เจอ นี่ตัวปลอมนี่ตัวปลอม
จ้างให้ก็จับฉันไม่ได้
แน่จริงก็แตะตัวฉันสิ
แน่จริงก็เซ็ตจ่อฉันให้ได้สิ
โอเคพูดแล้วนะ ไม่แน่จริงก็แตะตัวอีกรอบนึงให้ได้ดิ
แน่จริงก็เซ็ตจ่อฉันให้ได้สิ
แน่จริงก็เซ็ตหยอดฉันได้สิ
ถ้าแน่
แน่จริงก็เซ็ตจ่อมาฉันได้สิ
แน่จริงก็เซ็ตจ่อฉันให้ได้ ไม่มีทางที่พวกเจ้าจะเซ็ตจ่อข้าได้ เพราะฉันนั้นแอบเนียนซะเหลือเกิน
แอบแป๊บ ฉันแอบแล้วฉันแอบบ้านคนอื่นแล้ว พวกเราอยู่ที่บ้านของเขา
ไม่ให้อยู่ที่บ้านชั้นสามในท่าเสียชีวิต
เราใช้คาถาลวงตาจับเซ็ตยา เออเราตายแล้วเราตายแล้วเราตายแล้ว
ไม่มีใครหาฉันเจอหรอกมันเนียนเกิน
เราตายแล้วเราตายแล้ว
หาฉันให้เจอสิ ฉันน่ะเนียนเกินไว้ให้อยู่ที่บ้านของฉันชั้นสาม
เสร็จตูดฉันแน่
เฮ้ย มันเห็นชื่อนี่หว่า
ใช่แล้วก็โดนเห็นชื่อเหมือนกันน่ะ แล้ว
เห็นชื่อไม่เกี่ยวด้วย
บ้านนายอยู่ไหนอ่ะ
ฉันอยู่บ้านฉันอยู่ไกลสุด
อ้าวไอ้นี่ขี้โกง กักบริเวณไอ้นี่มัน
เปิดแล้ว เปิดแล้ว
ขอบคุณ ถ้าอย่างงั้นกักบริเวณฉันอยู่ฉันจะจับแกเส้นจอแล้วก็จะปรับให้แกแพ้อัตโนมัติเลย อ้าว อ้าวเอาเหวอเอาเหวอ เอาเหวอไอเด็กนี่
อยู่ชั้นสาม
อย่ากดมันอีกรอบนึงนะถ้าเกิดแกกดอีกรอบฉันจะซัดจ่อแกแน่
อยู่ไหนโก้ห้ามเปลี่ยนนะ
ต้องแตะตัวด้วยนะต้องแตะตัวด้วยนะ
อยู่นอกห้อง ชั้นสามอยู่นอกห้อง
What the fuck?
ไม่เห็นแตะตัวเลย
อ้าวได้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 ดีได้ดี
แป๊บนึงขอเวลา5 นาที
อ้าวคุณต้องการอะไรคุณต้องการอะไรจากผมอ้าวเด็กนี่เด็กคือมอย โอเค
แกล้งไง
โอเคตอนนี้ซาเวนถูกปรับแพ้แล้วปรับแพ้แล้ว
ต้องการแกล้ง
ตอนนี้ซาเวนถูกปรับแพ้แล้วนะครับ
อ่ะ
เออ
ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้ว
ถ้าแกล้งอีกฉันจะปรับแกแพ้แบบอัตโนมัติเลยนอกนี้ของจริงละ ไอ้น้องชายขอเซ็ตยอหน่อยซิ โอเคตอนนี้เราจับมันจับเซเว่นเซ็ตยอเรียบร้อยแล้ว
โดน
เกมชนะ
อ่ะ ดูดิเออเออ
อ้าวเซ
ไม่มีใครสามารถเข้าบ้านฉันได้
ไม่ต้องห่วงเซเว่นถูกจับเซ็ตจ่อเรียบร้อยละ
ไม่หยุดไม่ดู กูอยู่บ้านใครอะแม่
ตอนนี้เซเว่นถูกจับเรียบร้อยแล้วนะเซเว่นกลายเป็นคนหาอีกคนหนึ่งด้วย เหลือคนสุดท้ายแล้ว
มาเซ็ตจอดิเซ็ตจอเซ็ตจอดิเซ็ตจอ เซ็ตจอดิ
ไอเด็กเฮลโนแมน
มาเปิดแล้ว หายไปไหนแล้ว
สวัสดีน้องชาย
หายไปไหนแล้วล่ะน้องจ้า
จับมาได้ก่อนดิ โอเคเรียบร้อยเกมชนะ
เธอฉันไม่เล่นแล้วนะฉันไปเล่น King Legacy แล้ว
โอ้ขี้โกงอ่ะเราเล่นกันก่อนดิ
ไม่
ทำไม นายไม่ชอบรูปร่างอันสวยงามของฉันอย่างนั้นเหรอ
บอยบอย
กว่า
พรุ่งนี้เล่นแมปอะไรต่ออ่ะ
Livetopia
มันเดิมอีกแล้วเหรอ
ใช่เราจะมาหาความลับต่อ
ยังไม่สิ
เอองั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นอะไรดี
โอเคมันก่อน
ฮะ พรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นเกม Attack on Titan กันเซ
เจ้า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  เออขี้เกียจเล่น King Legacy แล้ว
เล่นต่อ
ฉันมาแป๊บ เดี๋ยวฉันมาแป๊บฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน
ได้งั้นในระหว่างนี้ใครอยากเป็นครับใครอยากเป็นฆาตกร อยากเป็นคนหา รอบนี้เป็นคนหาสองคนงั้นผมกับพอตเตอร์เป็นคนหา มามาพอตเตอร์มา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 ด้านนอกมาด้านนอกพอตเตอร์ไพพอตเตอร์เฮล พอตเตอร์เองถูกบังคับให้เป็น เราเจอแกแล้วเราเจอแกแล้ว
โอ้ทำไมตรงนี้โคตรเสียดายเลยอ่ะ
เราไม่เป็นนะเราไม่ได้เป็น เราให้เซเว่นเป็นนะตอนเนี้ย
เล่นแบบอะไรเนี่ย
เล่นแบบเซเว่นดี อิ่มหนำสำราญแน่
อิ่มหนำสำราญโดยการ เซ็ตหย่อฉันนี่นะ
ใช่
ฮะ ไม่มีทางหรอก
That is can be
ถ้าอยากรู้ว่าฉันเล่นแมปอะไรก็
มันออกเกมอีกแล้วเหรอ
ออกมาดูสิ
โอเคท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ไปแค่นี้ครับบ๊ายบายโอ้โห
ใช่ไม่